คุณกำลังชม
คุณกำลังชม
คุณกำลังชม คุณกำลังชม
วันนี้นะครับ ทางบริษัทได้เนรมิตนะครับพื้นที่ตั้งแต่ฟลอร์ที่ 4 5 และ 6 นะครับให้เป็นโซนของวงการไอทีโดยแท้จริงเลยทีเดียว วงการที่สนุกไปด้วยเรื่องของฮาร์ดแวร์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับท่านแรกเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัทพงมหาราชพัฒนาที่ดินจำกัดและกลุ่มบริษัทในเครือนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับผู้นำโครงการนี้เลยครับ คุณประนพกมลวิสิทธิ์ครับ สวัสดีครับ นี่หรือคุณมาร์คนั่นเองนะครับนี่คุณมาร์คนะครับหลายคนก็
ครับผมฉีจางนะครับ ก็ในฐานะเป็น Country Manager นะครับของบริษัท Thermaltake Technology นะครับ ก็วันนี้ก็ดีใจมากนะครับ ก็ได้แนะนำในส่วนของตัวสินค้าตัวใหม่ในส่วนของ Thermaltake Core P5 นะครับ ซึ่งเป็นเคสตัวใหม่ของ Thermaltake Technology นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้ก็จะมีเอกลักษณ์ในการDisplay ต่างๆนะครับ แล้วก็มีการโชว์ในส่วนของตัว High End Component ต่างๆ ข้างในนะฮะแล้วเป็นส่วนหนึ่งในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากจะเจอกับสินค้าแบบนี้นะครับ ที่เป็นระดับ High End นะครับ ก็สามารถมาเจอกันที่นี่ได้นะครับ ที่ศูนย์การค้านะครับ Palladium IT นะครับประตูน้ำนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมดนุพลคำตันนะครับ Business Development Manager BenQ Thailand นะครับผมสำหรับ BenQ เองเราก็จะมีสินค้าตระกูลซีรีส์ XL Series แล้วก็ XR Series อย่างที่เห็นด้านหลังของผมนี้ก็จะเป็นตัวจอ XR Series ซึ่งเป็นจอ Curve 35 นิ้วนะครับ ด้วย refresh rate ที่ 144 Hz ตัวแรกของโลกนะครับผม ถ้าเผื่อยังไงเพื่อนๆ คนไหนอยากดูอยากชม แวะมาเยี่ยมชมกันได้ มาหาซื้อสินค้าไอทีได้ที่ Palladium IT ประตูน้ำนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ เป็นตัวแทนจาก Plenty Computer สินค้าที่ผมนำเสนอวันนี้เป็น network ของ Tenda ตัวในตำนานนะครับ W309R+ ตัวนี้ทุกคนกล่าวขวัญถึงมองหากัน ยังไงมาหาซื้อได้ที่ Palladium IT ประตูน้ำ มาซื้อกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์ชาวเมืองทองนะครับ เป็นตัวแทนของบริษัท MSI Thailand นะครับ วันนี้นะครับ MSI ก็ได้นำสินค้านะครับ มีทั้งเมนบอร์ด การ์ดจอนะครับ แล้วก็กระทั่งโน้ตบุ๊กก็นำมานะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของสำหรับคนที่เป็นเกมเมอร์หรือว่า gaming โดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่า MSI สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งการใช้งานทางด้านเล่นเกมนะครับ หรือแม้กระทั่งของการทำงานนะครับ ก็สามารถหาสินค้าของ MSI ได้ที่ Palladium IT ประตูน้ำนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมธนสิทธิ์นะครับ เป็น Technical Engineer จากบริษัท TP-Link Enterprise ประเทศไทยจำกัดนะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำสินค้า TP-Link ตัวใหม่ของเราครับ เป็น Archer C 2006นะครับ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีแบบ Dual Band นะครับ ซึ่งมีความเร็วสูงสุดถึง 2,600 เลยทีเดียวสำหรับใครที่กำลังตามหาเราเตอร์แรงๆสักตัวนะครับ มากันได้เลยนะครับที่ Palladium IT ประตูน้ำนะครับ
สวัสดีค่ะ ที่บูธกิจกรรมของ APC by Schneider Electric ของเรานะคะ มาพร้อมกับเครื่องสำรองไฟฟ้าที่สามารถใช้ได้ทั้งในบ้าน รวมไปถึงที่สำนักงานค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าบ้านใดหรือว่าสำนักงานไหน ที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะเหมาะมากๆเลย ที่จะใช้สำหรับเครื่องสำรองไฟฟ้าจาก APC ค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องสำรองไฟฟ้า นึกถึง APC by Schneider Electric ของเรารับรองว่าคุณภาพแล้วก็การันตีได้เลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาสินค้า IT ค่ะ อย่าลืมแวะมาที่ Palladium IT ประตูน้ำ เพราะว่าที่นี่ครอบคลุมในเรื่องราวของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์และก็ IT ด้วยล่ะค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเอกรินทร์เตชะสุริยมณีนะครับตรงก็แบรนด์หลักๆของเราก็จะเป็นแบรนด์ InWin นะครับ ก็สินค้าที่นำมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผม แล้วก็จะเป็นเคสคอมพิวเตอร์ระดับที่ high-end นิดนึงนะครับผม ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในเรื่องของ IT และระบบระบายความร้อนชุดน้ำแบบนี้ในแนวนี้นะครับ ก็อยากให้เดินมาเดินเล่นกันที่นี่มีช็อปหลากหลายมากมายก็ให้เพื่อนๆมาช้อปปิ้งนะครับ เดินเลือกซื้อของสินค้ามากมายเกี่ยวกับ IT ในนี้ได้ที่ Palladium IT ประตูน้ำนะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมโป้งนะครับผมจากกิจลุขะเจริญครับผม เป็นตัวแทนของบริษัท S-Tech ประเทศไทยจำกัดนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็มาร่วมงานนะครับผมในของงาน Soft Opening ของ Palladium IT ประตูน้ำครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มาร่วมงานด้วยนะครับผมในการออกบูธนะครับผม ซึ่งสินค้าหลาย ๆ ตัวครับผมที่ S-Tech จัดจำหน่ายอยู่เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ CPU ครับผม CPU ก็จะเป็นของตัว AMD นะครับผมส่วน Mainboard ครับ Mainboard เราจะจัดจำหน่ายในส่วนของ BioStar นะครับผมและแล้วก็ MSI ครับผม VGA นะครับผมก็จะมีส่วนของ Gigabyte ครับ HKS Sapphire ครับซึ่งสินค้าไอทีได้หลายตัวนะครับผมS-Tech จัดจำหน่ายอยู่นะครับผมแล้วก็มีจัดจำหน่ายที่ Palladium IT ประตูน้ำด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อสุทธิสามักเจริญผลนะคะ ตำแหน่ง Deputy Office Manager บริษัท Gigabyte เทคโนโลยีจำกัด มาวันนี้เนี่ยจะขอแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ทาง Gigabyte ดูแลอยู่ก็คือ Mainboard นะคะ Gigabyte เนี่ยมีศูนย์ service นะคะ เรานำศูนย์ service ขึ้นมาเป็นจุดหลัก นะคะหน้าห้างพาลาเดียมไอทีแห่งนี้เนี่ยก็จะมีศูนย์ service แห่งใหม่ของ Gigabyte เกิดขึ้นด้วยชั้น 4 นะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันคุณไอราดา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันรัชดาพรค่ะ
ตัวแทนจากบริษัทฟูจิซีล็อกปรินเตอร์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของฟูจิซีล็อกปรินเตอร์นะคะ เป็นตัว multifunction รุ่นอะไรคะคุณรัชดา
ค่ะ รุ่นที่จะแนะนำวันนี้นะคะ ได้แก่เครื่องรุ่น DocuPrint CM 225 FW นะคะ มาพร้อมฟังก์ชัน Print Scan Fax Copy Wi-Fi นะคะ ด้วยหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนสีนะคะ 4.3 นิ้วนะคะ ด้วยงานพิมพ์ภาพสีสดใสนะคะ รองรับเนื้อกระดาษหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระดาษอาร์ตมันนะคะ แผ่นใส กระดาษไขหรือว่ารองรับกระดาษ 70-80 แกรมค่ะ
ยังไงฝากมาชมสินค้าของซีล็อกได้ที่ Palladium ไอทีประตูน้ำนะคะ
ขอบคุณค่ะ